BD กับ BA เนี่ยค่ะ ต่างกันยังไง เพราะว่าใช้คำนำหน้าว่า Business เหมือนกันเลย
Soft skill ของการทำงาน BD เนี่ยคืออะไรบ้าง
คิดว่าคงต้องเป็นคนที่สามารถปรับตัวเร็ว แล้วก็ไม่กลัวความเปลี่ยนแปลงนิดนึงทำให้GPSC เนี่ยเป็น selected partner
คนที่จะมาสัมภาษณ์อะค่ะ ต้องใส่สูทไหมหรือว่ายังไงอะค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการ Career Unlock รายการที่จะพาทุกคนนะคะ
Career Unlock
ไปทำความรู้จักกับอาชีพที่น่าสนใจ แล้วก็ปลดล็อกนะคะ ทุกข้อสงสัยเกี่ยวกับการทำงานค่ะ
ค่ะ เข็มนะคะ
แป๊บค่ะ
วันนี้
วันนี้เราอยู่กันที่นี่เลยค่ะทุกคนตึกข้างหลังเรานะคะ
เราอยู่ที่ไหน
ก็เป็นตึกที่รวบรวมออฟฟิศนะคะ ที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานนะคะ
อ้าวแล้วพลังงานนะคะ เกี่ยวข้องกับรายการของเรายังไงคะแป๊บ
วันนี้เราจะพาทุกคนไปพูดคุยนะคะ เกี่ยวกับอาชีพที่น่าสนใจ แล้วก็เขานะคะอยู่ในธุรกิจที่ทำเรื่องของพลังงานสะอาดค่ะ
นั่นก็คือนะคะอาชีพ Business Development นั่นเองจาก GPSC นะคะ จะเป็นยังไง
ไปดูกันค่ะ
ไป
ไปตามมา วิ่งไป ตอนนี้นะคะก็มาอยู่กับแขกรับเชิญของเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ อยากให้พี่ช่วยแนะนำตัวนิดนึงค่ะ ว่าชื่ออะไร แล้วก็ทำตำแหน่งอะไรอยู่ที่ GPSC ค่ะ
ค่ะ ก็ชื่อณัชชาตู้จินดานะคะ ชื่อเล่นชื่อฝ้ายนะคะ ปัจจุบันก็เป็นDivision Manager นะคะ หรือผู้จัดการส่วนของทีม Business Development Focus Country
แล้ว background ของพี่ฝ้ายค่ะ ก่อนที่จะมาทำงานตรงนี้ค่ะ พี่ฝ้ายเรียนจบอะไรมายังไงบ้างอะคะ
ค่ะ ก็เรียนปริญญาตรีกับโทที่ธรรมศาสตร์นะคะ เป็นโครงการควบตรีโท แล้วก็จบทางด้าน Finance
จบทางด้าน Finance มาแล้วมาเริ่มต้นงาน BD ได้ยังไงคะพี่ฝ้าย
ก็จริงๆเนี่ยต้องเกริ่นก่อนว่าฝ้ายเนี่ยเป็นพนักงานของบริษัทปตท ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ GPSC นะคะแล้วก็ได้มีโอกาสเข้าโปรแกรม trainee ที่ไป rotate เปลี่ยนหน้างานมาทั้งในลักษณะของฟังก์ชัน แล้วก็ของแต่ละประเทศด้วยไปอินโดไปลาว คราวนี้เนี่ยก็ได้ rotate มาอยู่ที่บริษัทลูกบริษัทหนึ่งของ GPSC ที่ลาวเป็นบริษัทที่ทำธุรกิจเขื่อนไฟฟ้านะคะแล้วก็เข้ามาอยู่ในสายงานการเงินของ GPSC แล้วก็เมื่อ 2 ปีที่ผ่านมาก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่ในทีม BD แล้วก็เนื่องจากว่าตอนนี้ GPSC เนี่ย ถือว่าเป็น growth company แล้วก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนในการที่จะ transform พอร์ตการผลิตไฟฟ้าเนี่ยให้เป็นพลังงานสะอาดมากขึ้น
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยหน่วยงาน BD แล้วก็ฟังก์ชัน BD เนี่ยก็จึงมีความสำคัญ แล้วก็ถือว่ามีmission ที่ชัดเจนมากก็คือเราต้องพยายามที่จะช่วยกัน transform portfolio ของทาง GPSC ค่ะ
ก็เลยเป็นจุดที่ทำให้พี่ฝ้ายสนใจ แล้วก็อยากจะมาทำงานตรงนี้เอาแล้วได้โอกาส
และได้โอกาสในการเปลี่ยนมาทำงานในสายงาน BD ค่ะ
โอเคค่ะพี่ฝ้ายทีนี้รู้ background พี่ฝ้ายไปแล้วนะคะ อยากจะรู้บ้างค่ะว่างาน BD อะค่ะพี่ฝ้ายคืออะไรค่ะตำแหน่งเนี้ย
คือจริงๆ BD เนี่ยเราอาจจะได้ยินกันบ่อยนะว่า Business Development ซึ่งจริงๆ
ค่ะ
ทุกๆ บริษัทเนี่ยเลยหลาย ๆ บริษัทเนี่ยก็มี BD คราวนี้ถ้าถามว่า BD ของแต่ละบริษัททำอะไรเนี่ยอันนี้ฝ้ายคิดว่ามันอาจจะขึ้นอยู่กับ context ของแต่ละบริษัทนั้น BD ของ GPSC เนี่ยก็ต้องมีหน้าที่ที่จะหา strategy แล้วก็พยายามหาโอกาสในการลงทุนว่าเราจะสามารถ
ค่ะ
มีธุรกิจแบบนี้ที่มัน substance อย่างนี้เนี่ย
ค่ะ
ที่ประเทศอื่นยังไงได้บ้างอย่างของพี่ฝ้ายที่ทำ Focus Country ซึ่งก็เป็นธุรกิจต่างประเทศอย่างเงี้ยค่ะก็จะต้องเข้าไปดูว่าในแต่ละประเทศเนี่ยมีโอกาสในการลงทุนที่น่าสนใจอย่างไรบ้าง และถ้าเราต้องการที่จะเข้าไปทำธุรกิจในประเทศนั้นเนี่ยมันควรจะเริ่มต้นอย่างไรแล้วก็มีกลยุทธ์ยังไง
อืม โอเคค่ะน่าสนใจมาก
เข็มสงสัยค่ะพี่ฝ้ายว่า BD กับ BA เนี่ยค่ะต่างกันยังไงหรือว่าเหมือนกันคะเพราะว่าใช้คำนำหน้าว่า Business เหมือนกันเลย
ๆบางทีน้องๆหลายๆคนอาจจะแบบเคยได้ยินแต่ว่ายังไม่เข้าใจ
ค่ะ
scope งานนะคะพี่ฝ้าย
ค่ะ ใน GPSC ละกันBA หรือ Business Analyst เนี่ยก็คือเหมือนกับเป็นคล้ายๆ เป็นหน่วยงานที่เป็น Intelligence อาจจะมองภาพใหญ่
อ่า
เรื่องการวิเคราะห์ในเชิงที่เป็น corporate เนาะว่าตอนนี้GPSC เทียบกับคู่แข่งเป็นยังไงบ้าง
อ่า
หรือจุดแข็งจุดอ่อนของเราคืออะไรควรจะพัฒนา gap ตรงไหน แต่ Business Development ของ GPSC เนี่ยก็จะเป็นในลักษณะของ doer หรือ
อืม
executor อย่างที่บอกว่าถ้าเราได้ mission มาละว่าสิ่งที่ GPSC ต้องการจะหาขณะนี้คืออะไรเนี่ยคนที่ไป action คุยกับ partner อะไรต่างๆ
ยังไงที่ไหน
อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ BD ค่ะ
อืมโอเค
แล้ว BD กับ Marketing ล่ะคะต่างกันไหมเพราะว่าเป้าหมายของเราเนี่ยก็คือการทำให้ธุรกิจเติบโตยิ่งขึ้น
อืม ค่ะค่ะ
ต่างกันไหมคะสองตำแหน่งนี้
คือ BD เนี่ยก็ต้องใช้ Marketing skill เหมือนกันนะ
อ่า
แต่ว่าถ้าถามว่าเหมือนกันไหมเนี่ยพี่ฝ้ายมองว่า Marketing เนี่ยอาจจะ specific กว่า เพราะว่าอย่าง Marketing เนี่ยก็คืออย่างที่น้องเข็มบอกก็คือก็จะเน้นหาลูกค้า ดูว่าลูกค้าต้องการอะไร จะเพิ่มยอดขายยังไงถูกไหมเป็นหลัก
ค่ะ
แต่ว่าทาง BD เนี่ยจริงๆเนี่ยพี่ฝ้ายมองว่า scope มันอาจจะกว้างกว่านั้น เพราะว่าอย่างที่บอกการพัฒนาธุรกิจ ซึ่งเดี๋ยวเราจะคุย detail กันต่อไปเนาะว่างานของ
ใช่ใช่
BD มีอะไรบ้างเนี่ยตลอดกระบวนการของการพัฒนาธุรกิจอะค่ะมันจะ involve skill ในเรื่อง finance ด้วย เพราะต้องมีการวิเคราะห์ว่าโครงการนี้ในเชิง
อืม
financial เนี่ยน่าลงทุนไหมสอดคล้องกับ strategy อย่างไร
อื ม
แล้วสุดท้ายเป็นการ negotiate contract ซึ่งมันจะประกอบไปด้วยทุกอย่างที่เป็นของธุรกิจเนาะเพราะว่ามันก็คือการที่เราไปสร้างธุรกิจใหม่
ค่ะ อื
ในต่างประเทศดังนั้นเนี่ย Business Development เนี่ยอาจจะกว้างกว่าแต่อาจจะไม่ได้
อืม
require deep skill ที่เป็นในเรื่อง marketing เหมือนกับตำแหน่งที่เป็นทางด้านการตลาด
Marketing โอเคค่ะพี่ฝ้ายทีนี้อยากรู้แล้วค่ะว่าในแผนกของ BD อะค่ะคือใหญ่ไหมมีการแบ่งทีมย่อยหรือว่าอะไรยังไงกันบ้างอะค่ะ
ค่ะ ค่ะถ้าในหน่วยงานสายงาน BD ของทาง GPSC เนี่ย
ค่ะ
ก็อาจจะประมาณ 30 กว่าคนนะคะแต่ว่าถ้าในส่วนที่เป็น
อืม
Focus Country Team ที่เป็นการทำธุรกิจในต่างประเทศเป็นหลักเนี่ยจริงๆแล้วทีม lean มากนะเราทำธุรกิจหลากหลายประเทศมากแต่ว่าทีมเนี่ยมีแค่ประมาณต่ำกว่า 10 คน แค่นั้นเองอะฮะเพราะว่าเราต้องทำธุรกิจแบบ
อืม
dynamic
อืม
ต้องเร็วเนาะดังนั้นเนี่ยแต่ละทีมก็จะ
ค่ะ
report ตรงไปที่ทาง head ของ BD ซึ่งเป็นผู้ช่วยของสายงานสูงสุดแต่ละทีมเนี่ยก็อาจจะโฟกัสเป็นแต่ละประเทศไป
อืม
อย่างนี้เข็มขอถามต่อว่าในการทำงานหนึ่งโปรเจกต์เนี่ยค่ะ loop การทำงานในการที่จะเริ่มต้นเลยเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
คือ BD เนี่ย หลักๆเนี่ยนะคะมันก็จะแบ่งงานจริงๆมันแบ่งได้เยอะนะแต่ว่าหลักๆเลยเนี่ยจะแบ่งออกเป็นงานสองแบบเนาะแบบแรกคืองานที่เรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
M&A เคยได้ยินไหม Merger and Acquisition
ไม่เคยค่ะคืออะไรอะคะพี่ฝ้าย
โอเค
เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
โอเคคือปกติการที่เราจะพัฒนาธุรกิจใหม่เนี่ยเอาแบบง่ายๆเลยเนาะมันทำได้2แบบก็คือการที่เริ่มต้น develop ใหม่จากศูนย์
ค่ะ
กับการเข้าไปซื้อกิจการ
อ่า
การทำธุรกิจจากศูนย์เนี่ยปกติถ้าเป็นโครงการที่พัฒนาสำหรับเช่นโครงการโซล่าและการเราจะทำโครงการพลังงานแดดเนาะ
ค่ะ
ก็ต้องเริ่มตั้งแต่การดูpre-feasibility ว่าแดดตรงไหน
อ่าดีตรีงไหนยังไง
ด มีดูเรื่องพื้นที่ถูกไหมฮะแล้วเราก็ค่อยๆ develop project การค่อยๆ develop project เนี่ยปกติทางธุรกิจไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะมีสัญญาที่สำคัญเช่นสัญญาซื้อขายไฟ
ค่ะ
สัญญาเงินกู้อย่างเงี้ยค่ะถ้าทำ Greenfield เนี่ยเราจะต้องค่อยๆ develop
อื
โปรเจกต์เนี้ยแล้วก็สุดท้ายเนี่ยดูในภาพรวมอีกทีว่าทุกอย่างเนี่ยเทียบกับความเสี่ยงกับ
ม
return เนี่ยมัน match กับสิ่งที่ GPSC มองหาไหม
อืม
ถ้าใช่แล้วก็ขออนุมัติลงทุนซึ่งกระบวนการทั้งหมดเนี่ยพูดดูเหมือนสั้นแต่ว่าจริงๆทำเนี่ยเป็นหลักปีนะคะอาจจะ 2-3 ปีอันนี้เรียกว่า
มันมี process อืม ค่ะ
Greenfield Development ก็คือเป็นโปรเจกต์ที่เริ่มจากศูนย์แต่อีกแบบหนึ่งที่พยายาม balance ด้วยก็คือ M&A ที่เราพูดย่อมาจาก
ค่ะ
Merge and Acquisition นะคะก็คือเหมือนกันที่เราเนี่ยไม่ต้องพัฒนาจากศูนย์แต่เราเข้าไปซื้อกิจการบริษัทอื่นเขาทำไว้ละ
ค่ะ อืมที่อาจจะเริ่มทำมาแล้ว
ถูกต้องที่มัน match กับ strategy เราเนี่ยอันนั้นเนี่ยกระบวนการก็คือว่าเราต้อง identify ก่อนว่า opportunity เนี่ยมันคืออะไรมัน match กับ
อืม
strategy ของเรายังไงแล้วก็มีการ negotiate เรื่องสัญญาซื้อขาย
อืม
ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนครบ loop อันนี้ก็จะใช้เวลาประมาณ4เดือนถึง6เดือน typical นะคะ
ค่ะ
ทั้งสองแบบดูเป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างมี process เยอะมากๆเลย แล้ว BD เนี่ยค่ะต้องคุยกับใครบ้างทั้งคนในเอ่ยคนนอกเอ่ยแผนกไหนที่เราต้องแบบว่าไปคุยเยอะหน่อยอะค่ะ
มันก็จะแน่นอนอยู่แล้วว่าเราต้องคุยกับ partner
ค่ะ
การคุยกับ partner เนี่ยคงไม่ใช่แค่คุยเนาะแต่เราต้องพยายามที่จะ develop ขายจุดแข็งของเราให้เขาอยากมาเป็น partner กับเรา อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของ BD อีกอันนึงเนี่ยก็คือเป็นทางเกี่ยวกับหน่วยงานราชการหรือรัฐบาล
ค่ะ
ของประเทศนั้นที่สำคัญ เพราะว่าเวลาเราเข้าไปเนี่ยเราก็เหมือนเป็นคนนอกเข้าไปในประเทศเขาเนาะดังนั้นเนี่ยการที่เราจะมีข้อมูลมี
อืม ค่ะ
insight หรือมีอะไรต่างๆเนี่ยอันเนี้ยก็คือเราก็ต้องพยายาม blend in กับหน่วยงานเหล่านั้นด้วย จริงๆก็ BD ก็ต้องถือว่า collaborate กับคนเยอะมาก เพราะว่าเวลาเราทำโปรเจกต์หนึ่งโปรเจกต์เนี่ยมันจะค่อนข้างใหญ่มาก แล้วก็มันจะไม่สามารถที่จะ ทำให้ครบ loop ทุกอย่างได้ด้วยทีม BD ทีมเดียว เราต้องการ expertise จาก technical จากทาง finance จากทาง legal อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นก็คือจะมีการ collaborate กันอย่างต่อเนื่องเลยแหละ แล้วก็ทำจนจบงานด้วยกันเลย
เมื่อกี้ค่ะพี่ฝ้ายเล่าเกี่ยวกับการทำงานไปเยอะมากเลยแบบสงสัยมากเลยค่ะว่าพอพี่ฝ้ายเนี่ยจะต้องแบบมองหาโอกาสทางธุรกิจมองหา partner อะไรเงี้ยมีวิธีการในการที่จะแบบมองหา partner หรือว่าติดตามข่าวสารอะไรยังไงอะคะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องใช้ effort เยอะเหมือนกันเนาะ
อ่า
เพราะว่าสิ่งที่สำคัญกว่านั้นเนี่ยคือเรื่อง insight ที่เกิดขึ้นในขณะนั้น
ค่ะ
ซึ่งถามว่าเราจะได้จากอะไรบ้างหนึ่งก็คือ partner ในแต่ละประเทศ
อืม
ที่เราไปทำธุรกิจด้วยเนี่ย อันนี้เราต้อง maintain relationship แล้วก็ที่ปรึกษาหรือ business partner professional advisor เนี่ยอันนั้นก็ให้ input ที่ดีมาก ส่วนของ GPSC เนี่ยถ้าเป็นประเทศไหนที่เราโฟกัสจริง ๆ แล้วเนี่ยเราจะมีการส่ง man on ground
ค่ะ
ลงไปด้วยก็อาจจะเป็นน้องๆรุ่นใหม่ไฟแรงที่พอเราลงทุนที่อินเดียหรือไต้หวันเราก็จะส่งน้องเราเนี่ยเข้าไปเพื่อให้เราเนี่ยGPSC
อ่า
เราเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เหมือน first hand information ที่ไม่ได้เป็นข้อมูลที่มาจากคนอื่น
อืม อืม
เรารู้พื้นฐานของการทำงาน BD ไปค่อนข้างเยอะแล้วค่ะพี่ฝ้ายเข็มขอเจาะลึกเข้าไปอีกว่าคนที่จะทำงาน BD เนี่ยค่ะเราควรมี hard skill อะไรบ้างนอกจากการ enjoy ที่จะคุยกับคนอื่นแล้วอะค่ะมีอะไรที่ฝ้ายอยากแนะนำบ้าง
ส่วนตัวนะคะจุดที่สำคัญสุดเนี่ยคือเรื่องความสนใจในธุรกิจนี้ก่อนสำคัญมาก
ค่ะ อืม
เพราะว่ามันอาจจะไม่ใช่ธุรกิจที่สนุกสำหรับทุกคนเนาะแต่ว่ามันเป็นธุรกิจที่ใหญ่ที่
อ่า
Impact ต้องเป็นคนที่มีความสนใจนะคะอันแรก ส่วนอันที่สองเนี่ยจริง ๆ กระบวนการในการวิเคราะห์ความน่าสนใจในการลงทุน หรือการทำ
อืม
feasibility study อันนี้ก็สำคัญ เพราะว่าวันวันหนึ่งเนี่ย BD จะมี opportunity ให้เข้ามา screen เนี่ยเยอะมากนะคะแล้วเราก็ต้องเลือก short list of short list ความสามารถเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ
แล้วมี tools อะไรที่แบบว่าโอ้จะเข้ามาทำงาน BD เนี่ยต้องเก่งเครื่องมืออันนี้ต้องใช้อันนี้เป็น
เราไม่ได้จำเป็นต้องใช้ advanced tool อะไรมากมายอย่างพี่ฝ้ายเองทุกวันนี้ก็ใช้ Microsoft Office เพราะว่า BD เนี่ยเราทำงานเป็นทีมอยู่แล้ว แล้วก็ปกติเนี่ย composition ของทีม BD อย่างทีม Focus Country เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยคนที่เป็น engineer คนที่เป็น
ค่ะ
finance คนที่เคยทำ conventional power มาทำ renewable power มา อันนี้มันจะ mix กัน เพราะว่าเวลาโปรเจกต์เข้ามาเนี่ยบางทีมันไม่ได้ใช้แค่ skill เดียว มันจะต้องผสมผสมกัน
อืม
เราถนัดด้านใดด้านหนึ่งที่มัน relate กับงานของ BD เนี่ย อันนี้ก็สามารถที่จะเป็น candidate ได้
อืมโอเคค่ะพี่ฝ้ายทีนี้
ค่ะ
soft skill บ้างค่ะ soft skill ของการทำงาน BD เนี่ยคืออะไรบ้างดูแบบต้องติดต่อกับคนเยอะมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อย่างแรกคือคิดว่าไอ้เรื่อง communication
ค่ะ
จริงๆ communication นี่ไม่ใช่ว่าแค่ชอบคุยด้วยนะ แต่จะต้องเป็นคนที่สามารถ
ค่ะ
communicate ได้อย่าง effective เพราะอย่างที่บอกหนึ่งใน
อืม
role ของ BD คือเราเป็น representative ของบริษัท โดยเฉพาะอย่างยิ่งไปประเทศที่ไม่ได้มีใครรู้จัก GPSC
อ่าใช
หรือ PTT Group มาก่อนเนี่ยเราเหมือนเป็นตัวแทนประเทศระดับหนึ่งเนาะ
่
ดังนั้นก็คือเรื่อง communication สำคัญนะคะ กับอีกอันนึงเนี่ยคิดว่าคงต้องเป็นคนที่สามารถปรับตัว
อืม
ได้เร็วแล้วก็ไม่กลัว ความเปลี่ยนแปลงนิดนึง
อืม
เพราะว่างานของ BD เนี่ยมัน dynamic มาก
ค่ะ
ก็ไม่แน่น้องๆที่เข้ามาวันนี้ทำงานอยู่ที่กรุงเทพเนาะแต่ว่าเดือนหน้าอาจจะต้องไปอยู่อีกประเทศหนึ่งได้
ลาวอินเดียอะไร
ใช่ใช่ดังนั้นก็คืออาจจะต้องเป็นคนที่มีความสามารถปรับตัว
อืมแล้ว personality ล่ะคะต้องเป็นคนแบบไหนอาจจะต้องแบบเป็นคนที่ชอบสนใจในเรื่องอะไรยังไงเป็นพิเศษหรือเปล่าอะค่ะ
อาจจะต้องเป็นคนมีความมั่นใจ
อ่า
มีความมั่นใจนิดนึงแต่ก็ไม่มากไป
อืมเพราะว่าเราต้องติดต่อคนอะเนาะแบบเราจะต้องไปพูดไป present เนี่ยต่าง
ใช่ใช่อ่ะเรื่อง skill ของการ present ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง
ๆเป็น hard skill เลยไหมคะอันนี้
ถือว่าเป็นอีกอันหนึ่งที่เวลาเรามอง candidate เราก็จะมองหาคนที่มีความสามารถประมาณนี้ด้วย
โอเคค่ะ
อยากรู้ค่ะว่าความท้าทายของการที่เราจะเป็น BD เนี่ยมีอะไรบ้างเผื่อแบบมีน้องๆกำลังฟังอยู่แล้วรู้สึกว่าสนใจงาน BD
ความท้าทายเนี่ยอันนี้ถ้าพูดในภาพรวมของแบบ BD เลยเนาะก็คือทำให้GPSC เนี่ยเป็น selected partner ถึงจะเป็นหนึ่งในผู้นำในประเทศไทย แต่ว่าในต่างประเทศเราถือว่าเล็กมากนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ท้าทายสำหรับ BD เหมือนกันเราต้องมีความเขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ย่อท้อนิดนึงในการค่อยๆแนะนำ GPSC เนี่ยให้กับ
อืม ประเทศอื่น
partner ในประเทศอื่นๆเนี่ยรู้จักเนาะแล้วก็ความท้าทายอีกอย่างเนี่ยคงเป็นเรื่องการที่เราจะต้อง keep up กับ situation ตลอดเวลา เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยสถานการณ์โลกคือเปลี่ยนแปลงมากสิ่งที่plan
ๆค่ะ
ไว้ตอนต้นปีเนี่ยมาถึงตอนนี้เราอาจจะเปลี่ยนหมดเลยก็ได้
อืม
ก็ต้องมีความ flexible นิดนึง
อืม
แล้วก็ความสภาพการแข่งขันที่มัน
ใช่
intense ขนาดนี้
ตลอดเวลาทีนี้อยากให้พี่ฝ้ายแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวบ้างค่ะว่า ความท้าทายในการทำงาน BD ของพี่ฝ้ายอะค่ะมีโปรเจกต์หรือว่าอะไรตรงไหนที่ส่วนตัวพี่ฝ้ายอะรู้สึกว่าสนุกรู้สึกว่าท้าทายอะค่ะแชร์ให้ฟังหน่อยค่ะ
ก็คือว่าประเทศอินเดียเนี่ยปกติเราอาจจะไม่ได้คุ้นเคยเท่าไหร่ถูกไหมคะแล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยที่ปตทเข้าไปลงทุน
ค่ะ ใช่ใช่ อืม
ในอินเดีย ความท้าทายก็คือว่าถึงจะเป็นประเทศที่เราไม่ได้รู้จักเท่าไหร่เนี่ยแต่จริงๆรู้ไหมว่า ความน่าสนใจของอินเดียเนี่ยมันเยอะมาก คือประชากรเขาเยอะ 1,400 ล้านคนเนาะ แล้วก็ความต้องการในการใช้ไฟฟ้ารวมถึงนโยบายในการสนับสนุนพลังงานสะอาดของประเทศเขาเนี่ยมีหลายอย่างมาก ดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีพวก investor จากทั่วโลกจากยุโรปจากอะไรเนี่ยเข้าไปพยายามลงทุนกันหมด
จับตา ค่ะ
แต่สิ่งที่ยากสำหรับการดำเนินธุรกิจที่อินเดียก็คือว่าถ้าเราเป็น foreign player เข้าไปเนี่ย อันเนี้ยเราจะไม่สามารถเข้าใจและไม่สามารถ tackle ในสิ่งที่มัน complex ในอินเดียได้ดังนั้นเนี่ยแน่นอนว่าเราต้องมี
อืม
local partner ที่ strong แต่ว่าทำยังไงให้เขาเลือกเราถูกไหมคะในเมื่อจริงๆแล้วเนี่ยมีคนมาแบบพร้อมจะลงทุนกับเขาเต็มไปหมด ทั้งทีม GPSC รวมถึงทางแบบว่า management ด้วยอะเนาะก็แบบพยายามที่จะหาข้อมูลที่ไม่ใช่เฉพาะเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจนะคะแต่เป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องอะไรเราต้องรู้หมด แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเรา mobilize resource ทุก level ของ GPSC เลย ตั้งแต่แบบ top ยัน working team เนี่ยเพื่อที่จะสามารถ approach partner เราเนี่ยให้เขารู้สึกอยากเป็น partner กับเรา
อืมนะคะ
แล้วก็ตอนนั้นเป็น M&A ด้วยก็คือ process ทั้งหมดเนี่ย มันสั้นมากในสถานการณ์โควิดที่เราเดินทางไม่ได้ดังนั้นก็เลยเป็นช่วงที่ทีมกับน้องๆก็
โห ท้าทายสนุก
จะยุ่งกันอยู่ที่บ้านนั่นแหละ work from home แต่ว่าก็เช้ายันดึกเช้ายันดึก พอ M&A เนี่ยข้อดีคือพอมันจบดีลได้เร็วเนี่ยมันก็อาจทุกคนก็ celebrate กัน
อืมแล้วทุกอย่างธุรกิจก็ดำเนินต่อได้เลย
พักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเริ่มใหม่
อ่าใช่
เจาะลึกเข้าไปอีก อยากรู้ว่างาน BD เนี่ยค่ะมี career path ยังไงบ้าง น้องๆที่เพิ่งเริ่มต้นเนี่ยจะเริ่มยังไง แล้วก็มีเส้นทางให้เขาเติบโตยังไงได้บ้างค่ะ
ค่ะ ถ้าอย่างที่ GPSC เนี่ยนะคะ BD เนี่ยถ้าเข้ามาเลยก็จะเป็นในลักษณะของ junior ก็คือเป็น BD officer เนาะก็อยู่ในทีม member ทำดีลที่เข้มข้นด้วยกันนี่แหละ ถ้ามีประสบการณ์ระดับหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับเป็น senior officer หรือเรียกว่า BD manager ก็จะได้ lead activities มากขึ้นนะคะแล้วจากนั้นก็จะเป็น division manager หรือเป็นผู้จัดการส่วน ซึ่งเราจะมีโอกาสในการ lead ทีมในภาพใหญ่ไปดีลกับทาง partner โดยตรงแล้วก็ report ไปที่ EVP
ทีนี้อยากรู้เพิ่มค่ะว่าในแต่ละตำแหน่งอะค่ะในแต่ละ role scope งานการดูแลโปรเจกต์ต่างกันยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ ต้องบอกเลยตั้งแต่เข้ามาแต่แรกเนี่ยโปรเจกต์ที่เราทำเนี่ยคือเราทำด้วยกันเนาะหนึ่งโปรเจกต์เนี่ยก็จะมีการ
อ่า
involve ตั้งแต่ level management DM แล้วก็น้องๆ เมื่อเราเป็น level ที่สูงขึ้นมีประสบการณ์มากขึ้นเนี่ยเราก็จะมีโอกาสที่จะได้ดีลกับคนนอกก็คือ
ค่ะ
partner
อืม
มากขึ้นนะคะหรือว่ามีการตัดสินใจใน ในเรื่องของโปรเจกต์มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ฝ้ายค่ะมาถึงการเตรียมตัวบ้างค่ะว่าน้องๆที่อยากจะทำงาน BD ค่ะเอาตั้งแต่มัธยมเลยค่ะพี่ฝ้ายคืออย่างแบบเองถ้าย้อนไปตอนเด็กๆเนี่ยอาจจะมัธยมน้องอาจจะไม่ได้รู้จักในตำแหน่ง BD อะค่ะถ้าน้องดูคลิปนี้แล้วสนใจน้องควรที่จะเข้าไปเรียนคณะอะไรหรือยังไงอะค่ะพี่ฝ้าย
ข้อดีอย่างหนึ่งคือมันไม่ได้มี คำว่าตรงสายเนาะมันไม่มีวิชา
อ่า
BD เนาะ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยปกติแล้วเนี่ย จะทำงาน BD ได้ดีเนี่ยจริงๆมันขึ้นอยู่กับประสบการณ์แต่ถ้าถามว่าเรียนอะไรมาอาจจะช่วยมากที่สุด
อืม relate มากที่สุด
relate มากที่สุดก็คงจะมีอยู่สองสามอย่างก็คืออันหนึ่งก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับบริหารธุรกิจ
ค่ะ ค่ะ
เนาะเป็นทาง finance ถ้าเป็น engineer วิศวะไม่ว่าจะเป็นวิศวะไฟฟ้าวิศวะเดี๋ยวนี้มีวิศวะพลังงานทดแทนมีอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คืออาจจะตรง
อืม อืมกับในธุรกิจนี้
กับในธุรกิจนี้ใช่แต่จริงๆถามว่าถ้าเราจบเศรษฐศาสตร์ มาทำได้ไหมสมมติว่าถ้าเรามีประสบการณ์ที่มันเกี่ยวข้องกับธุรกิจพลังงานสะอาด
พลังงาน ค่ะ
หรือไฟฟ้าหรืออะไรมาหรือจริงๆน้องๆบางคนเนี่ยมาจากนักวิเคราะห์หุ้น
อืม
ซึ่งมาดูหุ้นไฟฟ้าอย่างเงี้ยจริงๆก็คือเขาก็จะมี
อืม
knowledge เห็น benchmark มาเยอะก็มาทำ BD ได้ดี
แล้วถ้าน้องๆที่เข้าข่ายคณะที่ relate กันแล้วเนี่ยค่ะเขาอยากจะมาทำ BD เนี่ยควรเริ่มต้นเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
แบบเขาต้องเก็บประสบการณ์ยังไงตรงไหนอย่างเงี้ยค่ะพี่ฝ้าย
ต้องเริ่มยังไง
ค่ะจริงๆแล้วการที่ติดตามข่าวสารหรือความเคลื่อนไหวผู้เล่นที่เป็นผู้นำในตลาดที่เราสนใจเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างตอนนี้ในโลกนี้พลังงานrenewable มันไม่ได้มีแค่แดดหรือลมแล้วนะคะมันมีอย่างอื่น
อืม
อีกมากมายเลยอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ย เรื่องที่เกี่ยวกับความเคลื่อนไหวหรือสิ่งใหม่ๆหรือ new energy ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยจริงๆสามารถหาได้ตาม public source ทั่วไปเลย อันนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งในความรู้เนาะที่มันแล้วแต่ว่าคนจะติดตามแค่ไหน ถ้าเด็กจบใหม่เนี่ยค่ะก็อาจจะก็ต้องพูดตามตรงว่าบางทีก็อาจจะยัง ไม่เหมาะที่จะมารับผิดชอบในโปรเจกต์ที่มัน
อืม
complicate แต่อย่างที่บอกว่าใน BD เรามีหลายๆ level เนาะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดน้องเข้ามาเป็น
อืม
junior มากๆเนี่ยปกติเราก็จะมีที่เป็น senior ประกบเลย
อืมว่าอาจจะต้องไปฝึกงานดูว่าแบบในงาน BD ทำอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะช่วยได้
อ่า ค่ะน้องคนไหนที่จบใหม่เลยสนใจจริงๆเนี่ยจริงๆลองติดต่อมาที่ HR ของทาง GPSC ก็ได้เนาะเพราะว่าอย่าง GPSC เนี่ยจริงๆมีโครงการที่เป็นรับน้องที่จบใหม่เข้ามาแล้วก็ให้วนเรียนงาน
อืม อ่า
อันนี้ GPSC ก็มีนะคะก็อาจจะลองติดต่อเข้ามาดู
อืม อืม น่าจะแบบว่าได้เห็นในการทำงานในหลายๆมุมเนาะเพราะว่าแบบเข้ามาอยู่แล้วเหมือนที่พี่ฝ้ายบอกตอนแรกอะที่แบบว่ามีโอกาสให้ลองทำนู่นทำนี่หลายอย่าง
ใช่ใช่ใช่
โอเคค่ะ
ค่ะ
สำหรับการสมัครงานของ BD คือสมัครงานกันยังไงต้องมีเรซูเม่ไหมต้องมี port ไหมอย่างเงี้ยค่ะพี่ฝ้าย
อืม ค่ะ คือ CV เนี่ยอันนี้มีอยู่ละเพราะว่า
ค่ะ
เราก็ใช้ข้อมูลในเรซูเม่เนี่ยเป็นการสกรีนเบื้องต้นนะคะแต่ portfolio เนี่ยในธุรกิจไฟฟ้าเราอาจจะไม่ได้เหมือนพวกอะไรที่เป็นสายแบบว่า architect หรืออะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นพอร์ตเราอาจจะไม่ได้มี
อืม
require ขนาดนั้นแต่ว่าสิ่งที่เราจะดูพี่ๆเขาจะดูกันเนี่ยก็คือในเรื่องของ list ของประสบการณ์นะคะซึ่งถ้าในเรซูเม่เนี่ยเรามีประสบการณ์อะไรเนี่ยถ้าเราอธิบายได้ละเอียดมันก็จะน่าสนใจมากขึ้น
อืม
เหมือนกับว่าในการ present เต็งก็ต้องชัดเจนแล้วก็บอกเลยว่าเต็งเนี่ยสนใจจริงๆแล้วก็ทำได้จริงๆ
ใช่
อืม
ใช่
การที่จะสมัครงาน BD ค่ะนอกจากเรซูเม่เมื่อกี้แล้วนะคะจะต้องมีการทำ test อะไรบางอย่างก่อนไหมอะคะ
ค่ะตอนเราสัมภาษณ์เนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่คนที่เข้าไปเลยปกติเราก็จะชวนคุยเรื่องเกี่ยวกับว่าเคยทำอะไรมาบ้าง
ดูจากเรซูเม
อาจ่จะมียกตัวอย่างสถานการณ์แล้วก็ให้เขาแชร์วิวนิดนึงเพราะว่าเราก็จะได้รู้ว่าอย่างน้องน้องคนที่มาเนี่ยแนวไหน
อืม อืม
หรือว่าแบบจะแบบจัดการเรื่องนี้ยังไงอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็แล้วแต่คณะกรรมการสัมภาษณ์แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณนั้นแต่ว่าทาง
อืม
HR ของ GPSC เนี่ยเขาก็จะมีให้ test เหมือนเป็นข้อเขียนมี attitude แล้วก็มี culture fit กับทาง GPSC อันนี้เราก็ให้ความสำคัญเหมือนกันพอเราผ่านเรื่องสัมภาษณ์อะไรเขาก็จะให้
อืม
test สองอย่างนั้นต่อไป
โอเคค่ะ
พอถึงขั้นเตรียมตัวเรซูเม่ port มีครบแล้วคัดเลือกเข้ามาแล้วได้สัมภาษณ์แล้วอะค่ะมีคำถามไหนไหนที่แบบที่พี่ฝ้ายรู้สึกว่าถ้าน้องตอบคำถามนี้ได้เนี่ยได้คะแนนเต็มไปเลย
ประเมิน2เรื่องอันแรกคือเราจะถามตลอดว่าเหตุผลที่เขาอยากเข้ามาทำงานใน GPSC เนี่ยคืออะไรสนใจ specific ตรงไหนซึ่งถ้าบางคนมาอย่าง general ก็จะโอเคอย่างหนึ่งแต่ถ้าบางคนมาแบบมี specific เลยเนี่ยอันนี้ก็จะทำให้น่าสนใจมากขึ้นเนาะกับอีกอันนึงก็คือว่าฝ้ายเนี่ยอาจจะเป็นคนชอบถามเกี่ยวกับประสบการณ์ของเขาในเชิงลึกนิดนึงให้อธิบายรายละเอียดว่าอย่างงานที่ทำมาในที่นี้เนี่ยเรามี contribution step ของการทำงานเป็นยังไงซึ่งถ้าเกิดตอบได้ชัดเจนแล้วมัน relate กับสิ่งที่เรามองหาอยู่เนี่ยอันนี้ก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้เราประทับใจได้ค่ะ
มีเคสไหมคะว่าคำถามสัมภาษณ์ยากๆไปแล้วเขาตอบได้แล้วเรารู้สึกประทับใจ
คิดว่าไม่น่ามีคำถามอะไรยากนะยกเว้นว่าบางอันที่เขาเขียนมาเนี่ยแล้วเราสัมภาษณ์ไปในเชิงลึกตอบได้อย่างผิวเผินอันนี้มันก็อาจจะทำให้มี
อืม ความลังเลว่าเอ๊ะยังไง
ลังเลเอ๊ะนิดนึงเพราะฉะนั้นจริงๆกลับไปแนะนำน้องๆคนที่เขียนเรซูเม่เนี่ยก็คือว่าให้เลือกผลงานประสบการณ์ที่เราคิดว่าเราเนี่ยมี contribution ในงานนั้นจริงๆ
แอบสงสัยเองว่าถ้าเราผ่านการคัดเลือกจนได้มาสัมภาษณ์แล้วเนี่ยคนที่จะมาสัมภาษณ์อะค่ะต้องแต่งตัวยังไงไหมคะต้องทางการไหมเพราะ BD ดูแบบเป็นงานที่ค่อนข้างดูมีภูมิฐานนิดนึงต้องใส่สูทไหมหรือว่ายังไงอะคะ
อันนี้เนี่ย ไม่ได้แบบเป็น requirement ขนาดนั้นเนาะก็อาจจะดูเรียบร้อยนิดนึง แต่ว่าไม่ได้จำเป็นจะต้องทางการ จริงเราดู attitude มากกว่า
เหมือนว่าเราเน้นในเรื่องของการ present ตัวเองมีความมั่นใจแค่นี้แหละก็จะได้คะแนนละ
ใช่ใช่ดูบุคลิกดูบุคลิก
อยากรู้ว่า culture ในการที่จะมาทำงานที่ GPSC เนี่ยค่ะเป็นยังไงบ้างเผื่อแบบมีน้องๆทางบ้านสนใจอยากมาทำงานที่นี่ตำแหน่ง BD นี้เลยอะค่ะที่นี่ทำงานกันยังไงบ้างคะ
GPSC เนี่ยนะคะจริงๆก็ถือว่าเป็นบริษัทไซส์ใหญ่เนาะเรา listed อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ แล้วก็บริษัทแม่เราก็เป็นปตท ดังนั้นเนี่ย มันอาจจะไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรนะ flexi ขนาดพวกสตาร์ทอัพหรือว่าบริษัทอะไรที่น้องๆเข้าไปแล้วสนุกสนุกอะไรเงี้ยแต่ว่าส่วนตัวนะคะที่มาทำงานที่
ค่ะ
GPSC เนี่ยรู้สึกว่าเป็นการทำงานที่ค่อนข้าง flexible คนรุ่นใหม่เยอะมาก ทีมค่อนข้าง lean เหมือนกับว่าทุกวันนี้เวลาเราทำโปรเจกต์มี issues อะไรที่เกี่ยวกับการทำโปรเจกต์เนี่ยเราก็คุยกับผู้บริหารหรือ CEO โดยตรงได้เลยอะไรเงี้ยค่ะเพื่อความรวดเร็ว ดังนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นการทำงานในลักษณะที่ไม่ได้สบายๆแต่ก็รู้สึกว่าเป็นบริษัทใหญ่ที่เป็นการทำงานแบบน่าจะถูกใจคนรุ่นใหม่
อืมพี่ฝ้ายค่ะสุดท้ายเลยค่ะอยากให้พี่ฝ้ายฝากอะไรถึงคนที่สนใจในงาน BD ค่ะแล้วก็อยากมาทำงานที่ GPSC ค่ะ
อยาก encourage ให้ลองหาข้อมูลเกี่ยวกับ GPSC ก่อนนะคะอาจจะใน
อืม
Public Source ทั่วไปในเว็บไซต์ ใน Facebook ใน LinkedIn อะไรก็แล้วแต่ว่าGPSC ตอนนี้เนี่ยทิศทางของบริษัทเราเนี่ยเป็นยังไงนะคะถ้ามัน align กับสิ่งที่เรามี passion เป็นอาจจะเป็นเรื่องในเกี่ยวกับ new energy หรือว่าพลังงานสะอาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะ encourage ให้ลองติดต่อทาง HR ของทาง GPSC เข้ามาคุยดู เพราะว่าตำแหน่งที่นี่เนี่ย มีอย่างจำกัด แต่ว่าเราก็มีเปิดรับ อยู่เรื่อยๆ
อืม
ตามการขยายของธุรกิจ
อืม
ค่ะ
โอเคค่ะวันนี้นะคะก็ได้ความรู้เกี่ยวกับงาน BD เยอะมากๆเลยวันนี้ก็ขอบคุณพี่ฝ้ายด้วยนะคะ
ขอบคุณขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะอยากให้พี่ฝ้ายฝากช่องทางการติดตาม GPSC นิดนึงค่ะว่าติดตามได้ที่ไหนบ้างคะ
ค่ะก็เข้ามาดูใน เว็บไซต์ของ GPSC เนาะโอเค
เดี๋ยวขึ้นไว้ให้
แล้วก็ตัว Facebook นะคะก็จะมีการอัปเดตเรื่อยๆค่ะ
ค่ะก็ติดตามได้เลย
ค่ะแล้วก็ฝากทุกคนนะคะติดตามรายการ Career Unlock ของ JobThai ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะคะ
ค่ะก็ช่องทางการติดตามนะคะก็ทั้งใน YouTube นะคะที่ทุกคนกำลังดูอยู่ตอนนี้นะคะแล้วก็โซเชียลมีเดียอื่นๆของ JobThai ทุกช่องทางเลยค่ะก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะคะว่า EP หน้าเราจะไปพูดคุยกับใครในอาชีพอะไรนะคะมาปลดล็อกอาชีพที่น่าสนใจไปด้วยกันในรายการ Career Unlock
เย้
<laughs>